ค่ะวันนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของพ่อหลายนะคะพ่อหลาย บอกว่าอาจารย์ลึกลับฝากมาสามตัวหางเดียวนะคะ จุดประสงค์อยากสร้างเทคอนกรีตทางเขาวัดนะคะ แล้วก็พ่อหลายก็ขอพุ่มนะคะ ขอพุ่มขอเลขเล่านะคะ ให้มาแล้วสามให้มาแล้วแค่สองตัวนะคะสามตัวบ่มีมีแต่สองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
วันหนึ่งเนาะก็คือของเพิ่มเลย
ค่ะ
อันนี้ให้แล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว
กำลังวันหนึ่ง
ได้ยินว่าพ่อหลายอั่น มีเลขอาจารย์ลึกลับมาบ่ค่ะ จะให้เป็นสะพานบุญให้
แม่นครับ แม่น นี่แหละเพิ่นก็อยากมาซอย
เอ้าเมื่อคืนข่อยเบิ่ง
ทำบุญ
ข่อยเบิ่งอยู่ในหันแหม ได้ก็ได้หกตัวเด้แต่ว่ามันเข้าตัวกลับของ ของปูของหลวงพ่อ หนึ่งหกสี่ หกสองหนึ่งเนาะ
หมู่ข่อยเว้าคลิปอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นทายกัน
มื้อเจ้าสิให้ข่อยถ่ายทำบ่ข่อยสิสัมภาษณ์เจ้า
บ่บ่
เดี๋ยวจะต้องทายที่หลัง
อ๋อหลวงพ่อ อาจารย์ลึกลับฝากมาแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับ
มาค่ะ
ฝากมาแล้วถ้าเป็น จังบุญของเพิ่น
อ่ะศูนย์สามแปด คือได้ยินว่าพ่อก็จุดธูปขออยู่ไสพ่อ
มีต้นโพธิ์นี่ล่ะ
อืมขอมื้อใดพ่อ
ขอขอว่า มื้อนี้ล่ะ
ได้บ่เพิ่นให้บ่
เพิ่นให้แค่สองตัวธรรมดาธูปต้องมีสามตัว
แม่นธูปความความเป็นจริงมันต้องมีสามตัว
ตัวที่สามบ่มี
แล้วตัวที่สามไปไสพ่อ
บ่ออกมาเลย
อืม
ออกมาสองตัว หากับ
ตั้งแต่พ่อเคยจุดธูปมาเคยเป็นแบบนี้จักเทื่อบ่
มาเรื่อยๆในเด้อบัด
เคยมีอยู่เด้
วันหน้าเด้อ
แล้วมันเข้าบ่พ่อ
วันหน้าพาเพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่ได้เพิ่นจมอยู่มื้อเช้านี่
เข้าเขา แต่ว่านี่ตั้งใจบ่แม่น
เด้
อืม
อาจสิบ่ได้ขอเลขรัฐบาลเด้
เพิ่นมันพักอยู่นี่แล้ว
บ่ได้ขอเลขรัฐบาล
ขอเลข
มาเรื่อยเด้อ
ไทย ขอรัฐบาลลาว
ที่สิเจ้าพ่อใหญ่
บ่ค่ะ
มื้อแลงนี่แหล้ว
นี่ติ
เอากับพี่น้องกันเนี่ยค่ะ
แต่ว่า
โอ้
ก็เป็นไปได้เด้เนาะที่สิออก
ค่ะ
ที่สิไปรัฐบาลไทย
หลายๆอะไรเพิ่น
ถ้าเพิ่นมาพุ่นเพิ่นอยู่โคกพุ่นน่ะ
เด้
ยามมื้อเช้าเพิ่นมานี่
นั่นละ
เห็นเห็นสองตัวเห็นตัวใดพ่อ
เอามืออื่นลูกมาได้บ่เนี่ย
ห้ากับเจ็ด ห้าเจ็ด
ยามมื้อเช้าเพิ่นมาอยู่เพิ่
บ่
เลขธูปสองตัว
นมาบิณฑบาตกินข้าวฉันข้าวอยู่ที่ล่ะ
โอ้
พอได้ถ่ายไว้อยู่บ่ค่ะ
เพิ่นเพิ่นสิไปจะโมง
เพิ่นมื้อหนัก
ทายไว้เด้แต่มัน
ให้ให้เอฟ
นั่นล่ะเพิ่นสิไปจะโมงเพิ่นสิออกจากบ้าน
ซี เบิ่งนำแหน่ค่ะ
ฮะมาเนี่ย
ค่ะ
ก็โมงโมงกว่านี่ล่ะ อันเข้าหกโมงเจ็ดโมงแล้วก็สิโมงกว่ากว่าสองโมงนี่ล่ะเพิ่นไป
มันใหม่บ่หมดมันเลยเป็นแบบนี้
เพิ่นก็ไป
อืม
มันลมนะลม
อ่า
สิบอกเพิ่นดอกกันสิเอามามาบ่
จุดจังไดก็บ่มา
ข้ามมามื้ออื่นเช้า
เออ เพิ่นใบมือหนัก
ห้าเจ็ด
อืม
เลขเจ็ดสิบ่เห็นหรอก
มันแตก
มันแตกออกหมดเลย
ก็เทวดาอารักษ์ที่เพิ่นอยู่นี่แหละ
อืม
อืม
ว่าเลขลูกยัง
ประทับอยู่ต้นโพธิ์นี่แหละ
เต็มคือเก่าอยู่
อันมือถือแม่เป็นหยังเนาะซูมบ่ได้
เห็นคือเก่ากันแม่นอยู่
มันบ่ทันได้ขายมันค่าตะฝนแล้วก็
แม่ถ่ายหมวดอิหยังนี่
มื้อนี้ก็ย่างน้ำเขา
มันซุมเบิ่งบ่ได้
ลูกก็หัวตะออกได้นี่ละลายแล้วบอก
อืม
บ่ได้
มันบ่เป็นหยังดอก
เป็นห้าเจ็ดเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
ลองเบิ่ง
ธูปแตกให้แค่สองตัว
นอนฝันก่อนมื้ออื่นข้าเพิ่นออกไปน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อมันมันใหม่บ่สุดติพ่อ
ค่ะ
ลงก่อน
ล่มก่อน
ฝันบ่อีกก่อน
แม่นแล้วก็ไปจุดอีกอยู่เดะแต่ว่าบ่ไหม้ก็
ว่า
อัน
เลยได้
งั้นซื้อเลข
ล่มลงข้างหน้าหรือข้างหลัง
ซื้อทั้งหน้ามันน่ะ
ลงลงทั้งหงายเป็นตัวเลขเห็นปกตินี่แหละ
ซื้อสี่ สี่สามมัน
ก็เป็นห้าเจ็ดอยู่แม่นบ่
ของเขามันสี่สี่เก้าบัดนี้สองใบแหม
อืม อืม
แม่ปากกา
บัดนี้ไปจำพรรษาอยู่ภูผา
ค่ะ
ได้หกเที่ยทั้งหน้าทั้งหลัง
อื
ในพรรษา
ม
ตอนแรกเลขเจ็ดนี่ชัดเด้วันนี้
น้อง
อืม
ก็
พอมาแตะทางไหน
ดนไปดนมากอะ
ทางแดงใหญ่ขอนแก่น
เป็นจัน
เคยไปบ่
เลื่อน
บ่ค่ะ
เลื่อนไปเลย
เอ้บ่ไกลเราจะเลยไป
อื ม
ไปไปเจ้าอันบึงแกบ้านบึงแก
ฮะ
บ้านบึงแก
บ้านเมืองแก
อ่า
อยู่ทางไหน
คุณนายอำเภอเมืองคือกัน
ธูปนะห้าเจ็ด
ฮะ
อำเภอเมืองนะ
เลขอาจารย์ลึกลับ
อำเภอเมือง
ค่ะ
บ้านอยู่พุ่นติ
ศูนย์สามแปดเด้อค่ะ
อยู่บ่ค่ะอันลูกพ่อเอ้ยอันพ่อฮักอยู่ทางพุ่น
โอ้
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
อ้าว
ติดถนนใหญ่นะไปทางโซนข้างนอกเส้นนอก
นะคะ
อืม
ไป
แต่บ้าน
อ๋อเลขห้าเจ็ดนี่พ่อสิซื้อลาว
อยู่อำเภอเชียงยืนก็หลวงพ่อก็รู้จักหลายคนอยู่
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมื้อแลงเด้อผู้ใด
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
ปลาดุกก็รู้จักหลายคน
สนใจ
อาจารย์ลึกลับนี่เพิ่นบอกบ่ว่าไทยหรือลาวพ่อ
เพราะว่าแต่ก่อนหลวงพ่อคุมงานแล้วบัดนี้ออกคนงานไปเฮ็ดงานนั่นนะ
น่าสิเป็นไทย
อ๋อ
บอกไทย
เพิ่นบ่ได้ให้สองตัวเนาะให้แต่สามตัวมาหางเดียว
มาหาคนงานนำเขาน่ะ ถ้าเขาขึ้นมาออกคนงาน
สามตัว
สมัยแต่ก่อนแต่สิบแปด
ว่าไปขอนแก่นกลับมาแต่มื้อใด
พ.ศ.
เพิ่ง
กลับมา
สิบแปด
มาฮอดว่าหั้นแม่นบ่
แม่นประมาณบ่ายสอง
อื ม
สามสิบแปดว่ามันสิบแปดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปดหลวงพ่อมาออกคนงาน
ก็ไวอยู่เดะเนาะ
ไปครึ่งชั่วโมงไปกลับหนึ่งชั่วโมงรถติดได้ขอนแก่นปานกรุงเทพไปเลย
อืม รถติด เอาเข้าในตัวเมืองเลยบ่
อืม อืมบขสเก่า
โอ้ยรถหลายเข้าในตัวเมือง
เพิ่นพยายามพี่น้องเพิ่นอยู่หั่น
อ๋อ
หลวงพ่อ
แสดงว่าพ่อหลายขับ แต่ก่อนนี่พ่อขับรถแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพแม่นบ่
อืม
ขับรถเก่งไปได้ ในขอนแก่นบ่จำเป็นหนูบ่อยากไป มันรถหลาย รถหลายคักหลายแหน่แล้วเขาเจ้าก็ปล่อยรถแล้วแล่นไวแหม
อืม
รถไวต่างคนก็ต่างอยากไปนั่นแหม
คันคน ถ้าคนขับบ่เก่งนี่
บ่เป็นตาไปอันตราย
บ่เป็น เราต้องรู้จัก
ขอนแก่นกับอุดรนี่ส่ำกันรถหลาย
อืม ยิ่งวันจันทร์วันจันทร์มื้อทำงาน
อืม อ้าวสรุปว่ามีส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับส่ำนี้ล่ะ
เลขธูปก็ห้าเจ็ดหาง
เขาเฮ็ดงาน
มัน
เดียวเลข
งาน
หมาน
อาจารย์ลึกลับก็ศ
ปังๆ
พอูบ่มีหยัง
นย์สามแปดนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ ขอบคุณพ่อหลายหลายๆที่แบ่งปันนะคะ เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อหลายเลขอาจารย์ลึกลับนะคะเลขพ่อหลายเลขธูปเพื่อนบ้านเพิ่นว่า
รวยเด้อมื้อแลงรวยเด้ อเพื่อนบ้านมื้อแลง เพื่อนบ้านเรามื้อแลง หมานมันหมานให้ตัวเดียวนี่ละจังๆโลด